ไทย PBS ร่วมกับ มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสนอ
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ตอนไปเที่ยวดวงจันทร์กัน
บ้านนี้มีเราสองคนเจะเหมียวแสนซนเจะมังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆ เรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
นี่ทุกคน ดวงจันทร์เมื่อคืนกลมโตสวยมากเลยเนาะ ฉันอยากไปดวงจันทร์จัง มีใครจะช่วยฉันทำจรวดไปดวงจันทร์บ้าง
ดีดี ฉันก็อยากไปดวงจันทร์มานานแล้วล่ะ
เมียวบนดวงจันทร์จะมีปลาให้เหมียวกินไหมนะ
แต่ฉันว่ามันต้องไม่ง่ายแน่ๆเลยนะ
งั้นเดี๋ยวหลังอาหารเรามาลองทำจรวดกันนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย แก้ว เธอว่าจะต้องสร้างให้ใหญ่สักแค่ไหนดีล่ะ
อืม นั่นน่ะสินะ
อย่าลืมมุมอาหารแมวด้วยนะ
พวกน้ำดื่มด้วย อ้อ ห้องน้ำด้วยนะ
ฉันว่าก่อนที่จะทำจรวดขนาดใหญ่ๆ เรามาลองทำต้นแบบขนาดเล็กๆกันก่อนมา
ก็ดีเหมือนกันนะแกน เธอว่าจะใช้ได้จริงๆเหรอแกน
ฉันว่าใช้ระบบความดันนี่แหละดีแล้ว เพราะจะใช้ไฟเย็นหรือประทัดจุดก็คงไม่มีแรงดันพอ เอาล่ะ พร้อมจะทดลองปล่อยจรวดต้นแบบแล้วนะ
ไม่เอาเหมียวไม่พร้อมใจร้ายกันทั้งนั้น เหมียวไม่ยอมเป็นหนูทดลองด้วย
เอาน่าเหมียว เธอน่ะตัวเล็กสุด แล้วก็ไม่กลัวความสูง เราแค่ต้องการทดสอบดูเท่านั้น อีกอย่างถ้ามีอะไร คุณมังกรก็บินขึ้นไปช่วยได้ทันหรอก
อะ ความดันได้ที่แล้วล่ะ เอาล่ะ ทุกคนเตรียมตัว
ว่าเรายังควบคุมทิศทางจรวดได้ไม่ดีล่ะ
ต่อให้ฉันควบคุมทิศทางได้ เราคงไม่มีเงินพอที่จะสร้างจรวดที่มีแรงดันสูงๆ ที่จะไปพ้นจากแรงดึงดูดของโลกได้จริงๆหรอก
เฮ้อ นั่นน่ะสินะ น่าเสียดายจริงๆ
เหมียว สูงจังช่วยเอาเหมียวลงด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียน
ไทยพิทยาพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนจะมาทดลองสนุกๆกันในรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเย้
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
โอ้โห เจ้าแมวของเราน่าสงสารมากเลยนะครับ เป็นแมวอยู่ดีๆ ถูกจับไปเป็นหนูทดลองซะแล้วล่ะฮะ ถามน้องๆดีกว่านะครับว่าน้องๆเนี่ยอยากไปดวงจันทร์เหมือนกับพี่แก้วหรือเปล่า
อยากคร
อยากเหรอคัรับ
บ
แล้วดวงจันทร์มีลักษณะยังไงบ้างครับน้องนาว
วงกลม
มีวงกลม น้องโอปอครับ ดวงจันทร์สีอะไรเอ่ย
สีเหลือง
ไหนน้องโบนัสบอกพี่บอลสิครับ
มีวงกลมใหญ่ๆแล้วก็มีวงกลมเล็กๆด้วยค่ะ
จากการ์ตูนเมื่อสักครู่นี้นะครับ น้องๆครับ แล้วถ้าพวกเราอยากจะขึ้นไปบนดวงจันทร์ล่ะ เราจะขึ้นไปได้ยังไงครับ ต้องใช้อะไร
จรวดค่ะ
ใช้จรวดเหรอครับ น้องๆอยากรู้ไหมล่ะครับว่าจรวดเนี่ยบินขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้ยังไง อยากรู้ไหมครับ
อยากค่ะ
ถ้าอยากรู้เราต้อง
ลองทำดู
ไปเลย แล้ววันนี้นะฮะพี่บอลก็มีนี่เลย นี่แอนแอน นี่คืออะไรครับ
ลอง
<laughs> ถูกต้องหลอดนะฮะเดี๋ยวพี่บอลแจกทีละอันคนละอันหลอดเขาเอาไว้ใช้อะไรเอ่ย
ดูดน้ำ
ดูดน้ำนี่แล้วพี่บอลก็จะมีหลอดเล็กอีกหนึ่งอันมาให้ด้วย ตอนนี้เราก็มีตัวนี้ครับเป็นฐานส่งจรวดนั่นเองนะครับน้องๆชูหน่อยครับไหน แล้วเราก็จะมีอีกอันหนึ่งครับนี่เป็นจรวดนะครับเป็นหลอดอันเล็กนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่บอลลองให้น้องๆเนี่ยลองเป่าตัวฐานส่งจรวดก่อนดีกว่า 1 2 3โอ้โหรู้สึกไงครับมีอะไรออกมาเปล่า
มีลมออกมา
เอ๊ะแล้วลมอันนี้มันออกมาจากอะไรเอ่ย
ปาก
จากปากเหรอครับดูฝั่งนี้บ้างดีกว่าว่าเหมือนกันหรือเปล่าน้องโบนัสน้องนาน้องโอปอมา1 2 3มีอะไรออกมาครับ
ลมค่ะ
มีลมเหรอครับแรงไหม
แรงค่ะ
ตอนนี้มีลมออกมาแล้วใช่ไหมฮะเราลองมาใส่จรวดดู จรวดอันเล็กนี้ใส่เข้าไปลองดูครับว่าเราจะสามารถเป่าได้ไหมมาเดี๋ยวเราให้เป่าทีละฝั่งละกันนะน้องเซียนกับน้องอะตอมเป่าไปทางนู้นเลยเป่าไปทางนู้นเลยมา1 2 3เดี๋ยวฝั่งนี้บ้างดีกว่านะคะอ่ะสาวๆลองเป่าไปทางโน้น1 2 3นี่ ไหนตอบพี่บอลสิครับว่าพอเป่าไปแล้วเนี่ยอะไรเอ่ยที่ดันไอ้เจ้าจรวดอันเล็กเนี่ยออกมา
ลมครับ
ลมที่มาจาก
ปาก
ปากของเรานั่นเองใช่ไหมครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะลองให้น้องๆสร้างจรวดจำลอง ด้วยการปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนเล็กๆ ไปปิดที่ปลายหลอดด้านหนึ่งค่ะ
เอ๊จรวดน้องๆรู้หรือเปล่าว่าจรวดนี่มีลักษณะยังไงครับ
ก็ปีกข้างล่างค่ะ
อ๋อมีปีกกี่อัน
3 อันค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้เจ้าจรวดอันนี้ของเราพุ่งทะยานได้ไกลครับ
ปากค่ะ
ปากเลยปากทำอะไรครับ
เป่าค่ะ
ปากเป่าเข้าไปลงเราลองดูว่าจรวดของแต่ละคนเสร็จหรือยัง
ต่อไปเรามาทดลองเป่าจรวดกันเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่า หลอดที่มีดินน้ำมัน และหลอดที่ไม่มีดินน้ำมันอุดอยู่ หลอดจรวดจำลองแบบไหนจะเป่าได้ไกลกว่า
แล้วตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่กันตรงนี้แล้วนี่เดี๋ยวเราจะมาลองส่งเจ้าจรวดของเราดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างจะไกลหรือไม่ไกลขนาดไหนบ้างนะครับโอ้โหทุกคนน้องๆพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มจากคนแรกเลยดีกว่านะครับน้องนาวมาเลยเดี๋ยวเราจะลองให้น้องนาวนะครับได้เป่านี่เจ้าจรวดที่ยังไม่มีหัวจรวดก่อนนะครับลองเป่าดูว่าน้องนาวจะเป่าได้ไกลไหมลองเป่าครับ โอ้โห ไกลไหมครับ ไกลนิดนึงนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าที่น้องนาวทำมาไว้แล้วนะครับนั่นก็คือนี่ มีหัวจรวดแล้วเราจะสามารถเป่าได้ไกลหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองเป่าให้มันดู1 2 3เย้
หลอดที่มีดินน้ำมันอุดอยู่ที่ปลายหลอดเป่าได้ไกลกว่าจริงๆค่ะ แต่ยังไงน้องๆก็ต้องพิสูจน์ด้วยการลองทำดูด้วยตัวเองนะคะ
โอ้โห ตบมือหน่อยเป็นไงบ้างโบนัส
ไกลค่ะ
ไกลกว่าใช่ไหมครับ ดูเลยไกลกว่าจริงๆด้วยนะครับ
การทดลองวันนี้ทำให้เราได้รู้ว่า เมื่อเราเป่าลมเข้าไปในหลอดที่อุดรูด้วยดินน้ำมันไว้ จะเกิดแรงดันขึ้นภายในหลอด จึงดันให้หลอดพุ่งไปข้างหน้าได้ไกลกว่า แล้วหลอดก็จะตกลงสู่พื้นเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก
การทดลองในวันนี้จำลองให้น้องๆได้เห็นถึงการทำงานของจรวดนั่นเองแต่จรวดนั้นต้องอาศัยแรงดันอากาศอย่างมหาศาลจากการจุดระเบิดเพื่อให้จรวดพุ่งทะยานต้านแรงโน้มถ่วงของโลกออกไปสู่อวกาศนั่นเองนะครับแม้แต่บั้งไฟในงานประเพณีบุญบั้งไฟของภาคอีสานก็มีหลักการเช่นเดียวกันนะครับนี่แหละครับก็คือความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราครับเอาละครับหลังจากที่น้องๆได้ทำการทดลองจรวดจิ๋วไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนี้นะฮะพี่วันจะให้น้องๆทุกคนนะครับได้ลองวาดรูปออกมาเป็นจรวดในจินตนาการของน้องๆมาฝากเพื่อนๆกันดีกว่าครับ มาดูที่น้องโบนัสบ้างครับภาพหลังจากการทดลองจรวดจิ๋วของเรามีอะไรบ้างครับน้องโบนัส
มีจรวดและ และใส่จรวดจิ๋วลงไปแล้วค่ะ แล้วก็เป่าค่ะ พอเป่าแล้วก็ไปถึงดวงจันทร์ค่ะ
ถ้าน้องๆลองนำการทดลองในวันนี้ไปทดลองเองที่บ้าน หรือมีการทดลองอะไรดีๆ อยากจะนำมาอวดกัน ก็ส่งรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ รายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มีของรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาทดลองสนุกๆกันใหม่กับรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พวกเราถ้าอยากรู้ต้องลองทำดูนี่ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย